เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องที่บอกว่าถ้าหากในฝันเนี่ยเราพบว่าเรากำลังวิ่งหนีความตายอยู่ แต่ถ้าว่าเราตื่นขึ้นมาไม่ทันนะครับ เราจะตายไปจริง ๆ เลยไหม ฟังดูแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับเรื่องที่เพ้อเจ้ออยู่นะ แต่ถ้าว่าในยุค 70-80 นะครับ มันก็ได้มีข่าวข่าวหนึ่งที่ได้ดังไปทั่วโลกเลย นั่นก็คือมีชายสุขภาพดีหลายๆ คนในโซนอีสาน ลาว กัมพูชานะครับ พร้อมใจกันหลับไปเฝ้าพระอินทร์แบบไม่มีวันตื่นกันเลยทีเดียว โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผู้ชายที่มีอายุประมาณ 20-30 ปี และเขาเนี่ยก็ไม่เคยมีประวัติอาการเจ็บไข้ได้ป่วยร้ายแรงมาก่อนเสียด้วย เรื่องนี้เนี่ยมันโด่งดังขนาดที่ว่าฝรั่งนะครับ เขาต้องเรียกมันว่า Asian Death Syndrome หรือว่าโรคการตายแบบเอเชียนกันเลยทีเดียวนะครับ อะไรคือสาเหตุของการตายครั้งนี้ และทำไมเนี่ยถึงได้มีคนที่ตายเป็นผู้ชายเท่านั้น เอาเป็นว่าเราก็มาลองแก้ไขปริศนากันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันครับ หนึ่งในข่าวที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คงจะไม่พ้นกับเรื่องราวของผู้อพยพชาวลาว แล้วก็กัมพูชาจำนวนมากนะครับที่ได้ไปเสียชีวิตกันอย่างมากมายในสหรัฐอเมริกา เรื่องเล่าจากข่าวดังกล่าวนะครับก็ได้พูดถึงภรรยาชาวลาวผู้หนึ่ง ที่ได้ตื่นขึ้นมาจากเสียงกรีดร้องโวยวายจากคุณหลัวฮะก็แบบจะกรีดกราดอะไรก็เตรียมจะไปหยิบสากมาตำปากอยู่แล้ว แต่พอหันไปมองนะครับก็พบว่าผัวของเขาเนี่ยยังนอนอยู่เลย แต่ทว่าเขาเนี่ยมีอาการตะโกนเหมือนฝันร้ายครับ ดังนั้นนะครับคุณเมียก็เลยพยายามที่จะปลุกสามีขึ้นมาครับ แต่ทว่าปลุกเท่าไรเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ตื่น ดังนั้นนะครับคุณภรรยาเนี่ยก็เลยตัดสินใจโทรเรียกหน่วยฉุกเฉินเพื่อขอคนมาช่วยเหลือครับ เมื่อคุณหมอมาที่บ้านนะครับ ก็พบว่าหัวใจของชายคนนั้นเนี่ยได้มีอาการเต้นแรงมาก เหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังกลัวอะไรบางอย่างแล้วหัวใจมันก็ได้เต้นตุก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 ฮะ แต่ทว่าก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันเกิดสิ่งใดขึ้น เพราะไม่ว่าทั้งหมอทั้งเมียจะพยายามปลุกเขายังไงเขาก็ไม่ตื่นครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแพทย์ก็จนปัญญาฮะไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ ชายคนนั้นเนี่ยอยู่ๆก็ได้ขาดใจตายไปต่อหน้าแพทย์แล้วก็เมียของเขาเลย ในเวลาต่อมานะครับมันก็ได้มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอีกมากมายเลย แต่ที่น่าแปลกก็คือ คนส่วนใหญ่ที่ได้มีอาการนี้นะครับจะเป็นคนที่อพยพมาจากแถวบ้านเราทั้งนั้นเลย ซึ่งส่วนใหญ่นี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายฮะที่มีสุขภาพดีแข็งแรงกำยำแล้วก็ไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนเนี่ยแหละ ส่วนผู้หญิงนะครับก็มีรายงานว่าเสียชีวิตไปแบบนี้เนี่ยเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเองครับ นี่มันโรคบ้าอะไรกันเนี่ย ตอนนั้นนะครับก็ไม่มีใครสามารถอธิบายโรคนี้ได้เลย แม้กระทั่งหมอที่แบบเคย up level มาสูงๆนะฮะก็มาดูอาการนี้แล้วก็แบบเบิร์ดคำซิว่าพูดไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้น รู้แค่อย่างเดียวว่าคนที่นอนหลับไปนะครับจะต้องตาย เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยผู้คนก็ต่างพากันกลัวการนอนหลับเลยครับ ก็พากันถ่างตาไม่นอนอะไรเลย แต่จะว่ามันจะทนได้สักขนาดไหนกันล่ะ ซึ่งมันก็มีอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะครับที่ได้เล่าถึงครอบครัวชาวกัมพูชาที่ได้อพยพมาจากเหตุการณ์เขมรแดงครับ ครอบครัวนี้นะครับก็มีลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งกล่าวว่าลูกชายคนนี้เนี่ยมักจะมีอาการกลัวการนอนอย่างมากครับ เพราะลูกชายได้บอกกับพ่อแม่เขาว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เขานอนไปเนี่ยเขาก็จะเห็นชายคนหนึ่งครับอยู่ในฝันวิ่งตามจะมาเอาชีวิตในฝันเขาอยู่ตลอดเวลาเลย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาเพราะความเหนื่อยอย่างมากมาย แต่พ่อแม่นะครับก็ได้ปลอบใจว่าไม่เป็นไรลูกมันก็เป็นแค่ความฝันเนี่ยแหละคนบ้าอะไรจะมาเอาชีวิตเราในฝันได้ หลังจากนั้นนะครับก็พยายามกล่อมลูกอยู่สักพักลูกก็ไม่ยอมนอนเข้าไปนั่นแหละแต่ทว่าความง่วงนะครับมันก็ไม่เคยปราณีใครสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกเขาก็ต้องหลับไปฮะพ่อแม่ก็แบบสบายใจและลูกหลับแล้วงั้นพวกเรากลับไปเข้านอนกันเถอะ แต่ทว่าในคืนนั้นเองนะครับทั้งสองพ่อแม่นี้เนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีเสียงกรีดวีดโวยวายจากลูกเนี่ยพอเขาเข้าไปดูอาการนะครับก็พบว่าลูกชายของเขาไม่หายใจเสียแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยมีใครมาไล่จับลูกชายของเขาในฝันไปจริงๆงั้นเลย แอดเชื่อว่าฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคงจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับรู้สึกว่ามันคุ้นๆกับพล็อตหนังบางเรื่องนะครับ มันก็คงจะไม่แปลกครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็มีคนเอาไปสร้างเป็นหนังที่มีชื่อว่า Nightmare on elm Street นะฮะก็จะมีตัวละครที่น่าจดจำอย่างเฟรดดี้ครูเกอร์มันก็จะเป็นตัวร้ายที่แบบมีหน้าตาเละๆแล้วก็มีกรงเล็บที่คอยไล่ตามคนในความฝันนะฮะคือถ้าหลับไปเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะรอดออกมาได้ครับหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นคอหนังแนวสยองขวัญแบบฮากแตกนะครับก็สามารถไปหาดูกันได้นะมันจะมีแบบฉากที่ชวนอ้วกแตกอยู่เยอะเหมือนกัน อ๋อและเกร็ดความรู้นิดหน่อยนะครับก็คือรู้กันเลยไหมครับว่าไอ้ชื่อว่าเฟรดดี้ครูเกอร์ที่อยู่ในหนังเนี่ยคนที่เขาสร้างหนังเขาตั้งขึ้นมาจากอะไร คำตอบก็คือเพื่อนในวัยเด็กของเขาครับก็คือคุณปู่ที่สร้างหนังนี้เนี่ยตอนเด็กๆนะครับเขาคงจะเป็นเด็กที่เจียมเจียมอะไรอย่างนี้นี่แหละก็จะมีคนคนหนึ่งครับที่ชอบมาแกล้งเขาแต่ก็แบบเอาคืนไม่ได้ไงคุณปู่ก็เลยแบบเก็บเอาความแค้นนี้ไว้ในใจพอโตขึ้นมาแล้วในเมื่อมีโอกาสสร้างหนังเนี่ยคุณปู่นะครับก็เลยได้เอาชื่อของเพื่อนคนนี้นี่แหละไปตั้งเป็นชื่อตัวร้ายในหนังให้มันโดนตัวเอกในเรื่องเนี่ยโบกหัวให้ตายภาคแล้วภาคเล่าเลยครับก็นับว่าเป็นวิธีการเอาคืนที่แบบสะใจมากนะคาดว่าคุณปู่ตอนกำลังดูตัวอย่างหนังนี้คงแบบยิ้มกรุ้มกริ่ม ซึ่งถ้าเนื้อเรื่องนี้นะครับมันเป็นที่น่าสนใจขนาดต้องเอาไปทำหนังซะแบบนี้นะ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับถ้าหากจะมีทีมวิจัยเนี่ยเขาได้หันมาศึกษาหาเหตุผลในเรื่องที่แบบไร้เหตุผลแบบนี้อย่างจริงจัง โดยตอนแรกนะครับเขาได้เล็งไปที่ลักษณะการเหมือนกันของคนที่ตายในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือพวกเขานะครับเป็นกลุ่มที่อพยพมาจากทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ที่อพยพมาจากเหตุการณ์ที่โหดร้ายต่างๆอย่างเช่นทางกัมพูชานะครับก็จะเป็นการหลบหลีกการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงครับส่วนที่ประเทศลาวนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวของกลุ่มกบฏม้งฮะที่ก็ได้แบบมีการยิงกันตุ้งแช่กันเลยทีเดียวเนี่ยแหละ เขาก็เลยคิดกันไปว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ความโหดร้ายที่เขาเหล่านี้เนี่ยได้ประสบมานะครับมันก็ยังติดอยู่ในซีรีบัมของสมองพวกเขาครับแล้วก็ตามมาหลอกหลอนพวกเขาตลอดเลย บวกกับเมื่อพวกเขาได้อพยพมายังอเมริกาซึ่งก็เป็นโลกใหม่ที่แบบไม่คุ้นเคยเลยนะครับก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดอาการช็อกกับวัฒนธรรมแบบเฉียบพลันครับรับไม่ได้กับการใช้ชีวิตต่างๆของฝรั่งมันก็เลยสะสมเป็นสภาพความกดดันที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดอาการเครียดจนนำมาซึ่งมัจจุราชแห่งราตรีก็อาจจะเป็นได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะเกิดจากสารพิษบางอย่างครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอาจจะไปโดนมาสูดดมมาจากการสู้รบอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้พวกสารพิษเหล่านี้เนี่ยมันก็ค่อยๆมากำเริบในเวลาต่อมา ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไอ้สองเรื่องนี้นะครับมันก็สมเหตุสมผลดีนะ แต่ถ้าว่าคนที่ตายนะครับทำไมมันถึงมีแค่ชายหนุ่มเท่านั้นล่ะ คือคนแก่และผู้หญิงที่เขาอพยพมาเนี่ยเขาก็เจอเรื่องราวแบบเดียวกัน แต่ทำไมเขาแบบไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย แล้วเอาจริงๆนะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะคนที่เขาอพยพไปนะ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดอยู่หลายครั้งเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นหนุ่มชาวอีสานฮะที่อยู่แล้วก็หลับไปแบบไม่ตื่นเลยทีเดียว ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะคุ้นๆกันกับชื่อโรคไหลตายนะฮะ โดยความเชื่อของคนท้องถิ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันเป็นผีปอบ หรือว่าผีแม่หม้ายที่จะมาเอาชีวิตของชายหนุ่มเหล่านี้นี่แหละ ประมาณว่าแบบแม่หม้ายไม่สนใจคนแก่กับสาวเพศเดียวกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็จะเป็นข่าวอยู่หลาย ๆ ครั้งในประเทศไทยเลยนะครับ อย่างเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีเมียผู้หนึ่งเขาได้สูญเสียผัวเขาไปนะครับ เธอบอกว่าก่อนหน้านั้นที่จะจากไปไม่กี่วันเนี่ย หลวงเธอนะครับมักจะฝันเห็นถึงผู้หญิงคนหนึ่งครับ แล้วเขาเนี่ยก็แบบได้โอบจมากับหญิงคนนั้นในฝันจนกระทั่งนางแบบได้มาขอเป็นเมียน้อยเขาอะฮะพอตื่นขึ้นมานะครับคุณหลัวเนี่ยก็เอาเรื่องที่แบบผีจะมาขอเป็นเมียน้อยเนี่ยไปเล่าให้เมียฟัง เมียก็แบบ เออ จะมีก็มีไปซะมันเป็นความฝันมันไม่ได้เป็นความจริงอะไรนี่แหมก็นับว่าเป็นเมียที่ใจกว้างจริงๆนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับชายคนนั้นเนี่ยก็ได้จากไป แล้วคุณเมียเนี่ยก็ได้เสียใจเป็นอย่างมาก บอกว่าไม่น่าให้ผัวตกลงไปคบชู้กับผีเป็นเมียน้อยเลย ดูสิเนี่ยผีมันก็เลยมาเอาผัวไปอยู่ในปรโลกด้วยเลย และเรื่องราวทำนองนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นอีกเยอะมากในภาคอีสานของไทยนะครับจนกระทั่งแถบๆนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อกันว่าให้เอาเสื้อแดงเนี่ยมาแขวนอยู่หน้าบ้าน เพราะว่ามันเป็นการแบบไล่ผีแม่หม้ายเลยพวกนี้ หรือไม่นะครับก็เอาป้ายมาแขวนหน้าบ้านว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย คือแบบผีมันจะโง่อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันมีบางหมู่บ้านนะครับที่เขาทำเป็นหนักกว่านั้นเลย ก็คือจะเป็นหมู่บ้านที่มีชายตายกันไปเยอะแยะฮะขนาดที่ว่าเขาคงคิดว่าผีมันคงจะกระหายจัดมั้งเล่นเอาชายเนี่ยหมดน้ำไปหลายคนเลย ดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เราเอาปลัดขิกมาจัดไว้ให้มันเลยดีกว่าพร้อมกับบูชาปลัดขิกอันนั้นนะครับคือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านประมาณว่าแบบถ้าผีมันเซียนมากก็ให้มาขย่มท่านปลัดเล่นก็แล้วกัน ก็อันนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วสรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นโรคอะไรกันแน่ล่ะครับทำไมถึงมีกลุ่มคนที่แบบตายแค่บางกลุ่มเท่านั้น หลังจากที่ได้มีการสืบสาวอยู่หลายปีนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาก็สรุปว่านี่เนี่ยมันอาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งก็ได้ ที่มีชื่อว่า Brugada Syndrome หรือว่าภาษาไทยว่าอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ ซึ่งอาการนี้เนี่ยมันจะเป็นอาการที่มักพบในเวลาหลับครับทำให้คนไข้นี้เนี่ยมีอาการแบบหายใจไม่สะดวกกระฟึดกระฟัด และในคนไข้บางรายนะครับเขาก็จะมีอาการส่งเสียงอะไรร้องแบบบ้าๆเหมือนกับละเมอก่อนที่จะขาดใจตายไปนะครับ ส่วนสาเหตุของอาการเนี่ยหลักๆ แล้วก็ว่ามันคือพันธุกรรมครับ ใช่แล้วฮะสาเหตุที่บอกว่าทำไมฝรั่งเขาถึงไม่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมที่มีแค่ชาวเอเชียซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นเอเชียที่ค่อนๆมาทางบ้านเราด้วยนะก็จะมีบ้างที่เป็นชาวจีนบ้างหรือญี่ปุ่นบ้าง แต่ที่หนักที่สุดนะครับก็คือโซนอีสานลาวแล้วก็กัมพูชาเนี่ยแหละครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้จริง ๆ คือถ้าหากเพื่อนๆมีบรรพบุรุษที่เป็นชาวอีสานนะครับก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นโรคนี้ชัวร์ๆฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครที่มีพันธุกรรมแล้วแบบจะเป็นแบบนั้นเดสมอเล่ตายเสมอนะครับ มันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างครับ คือสังเกตไหมว่าคนที่จากไปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอายุอยู่แค่ช่วง 20-30 ปีเท่านั้นเอง นั่นก็เพราะว่าอาการนี้นะครับมันต้องอาศัยปัจจัยอย่างอื่นในการกระตุ้นด้วย มันถึงจะเกิดผลครับ เอาเป็นว่าแอดจะมาชวนเพื่อนๆเช็คกันดูทีละข้อดีกว่าว่าเรามีอาการเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้กันไหม อย่างแรกนะครับมันก็มาจากการกินครับ คือเขามีการพบนะครับว่าถ้าหากใครที่กินของมีแป้งมากๆ แล้วก็ผักผลไม้หรือเนื้อน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดโรคได้ครับ เพราะว่ามันจะขาดซึ่งวิตามิน B1 ซึ่งมันจะมีอยู่ในเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่นะฮะ พอไอ้วิตามิน B1 มีน้อยแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้การทำงานของหัวใจนะครับผิดเพี้ยนไป ซึ่งถ้าเราเอาปัจจัยนี้มามองกับการกินอยู่ของชาวอีสานนะครับ ก็จะพบว่ามันไม่แปลกเลย เพราะว่าหนึ่งในอาหารสุด love ของชาวอีสานที่เรียกว่าแทบจะขาดไม่ได้ในทุกมื้อเลยนะครับ ก็คือข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวนะฮะที่จะเป็นเมนูที่แบบมีแป้งเยอะปรี๊ดเลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีปลาร้าอีก ซึ่งปลาร้าเนี่ยมันไม่ใช่เมนูที่มีแป้งเยอะนะ แต่ว่าปลาร้าเนี่ยมันจะเป็นเมนูที่มีคุณสมบัติในการลดวิตามิน B1 ในตัวเราให้มันลงไปครับ ดังนั้นพอไอ้สองอย่างนี้มัน combo เข้าไปนะครับ มันก็ยิ่งไปลดวิตามิน B1 แบบสุดติ่งกันเลยทีเดียว แต่นั่นก็ยังไม่จบครับ ปัจจัยต่อมาก็คือเหล้าแล้วก็เครื่องดื่มมึนเมาอีกมากมาย ซึ่งโทษของ2อย่างนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะก็รู้ๆกันอยู่แล้ว นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเรื่องราวของความเครียดที่ได้ไปบวกกันอีกนิดๆแต่ว่าอย่างสุดท้ายนี้เนี่ยก็คงจะคาดไม่ถึงกันเลย นั่นก็คือการออกกำลังกายหรือว่าใช้แรงอย่างหนักครับ ซึ่งการใช้แรงอย่างหนักนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเรานะครับต้องการใช้วิตามิน B1 เนี่ยเยอะมากๆเลย ในขบวนการการย่อยอาหารนะครับ แต่จะขอไม่เล่าแล้วกันว่าขบวนการมันเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปวิทยาศาสตร์ไปนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็คอมโบกันแล้วก็ดูเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมคนที่ตายต้องเป็นชายหนุ่มอายุ 20-30 ปีด้วย เพราะนอกจากจะเป็นวัยที่ทำงานใช้แรงหนักกินหนักดื่มหนักเมาเสร็จปุ๊บก็นอนปั๊บเลยอย่างนี้เนี่ย ก็คือเข้า checklist ทุกประการเลย และยิ่งพอคนเหล่านี้อพยพไปที่อเมริกาในฐานะผู้หนีสงครามนะครับ ก็แน่นอนว่าการกินอยู่เนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่ลำบากขึ้นอีก เนื้อปลาเนี่ยก็หาได้ยากครับ ไอ้ที่พอจะประทังชีวิตแบบถูกๆได้เนี่ยมันก็คือขนมปังหรือดีหน่อยก็คือข้าวนึ่งเนี่ยแหละ ทำงานเสร็จเหนื่อยๆก็ยัดยัดยัดมันเข้าไปพอยัดอิ่มเสร็จแล้วก็นอนลงไปเลย คอมโบต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยเป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จในการฆ่าตัวตายฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะมายืนยันความเป็นไปได้ของอาการเหล่านี้นะครับก็คือในไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีชาวจีนจำนวนมากเลยครับที่ได้เป็นโรคไหลตายหรือว่าผีแม่หม้ายมาเอาชีวิตไปเนี่ยนะฮะซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพเป็นพนักงานโรงงานครับซึ่งก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าโรงงานพี่จีนเนี่ยมันโรงงานนรกขนาดไหน ทำงานแบบไม่ได้หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว แล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมคนที่อายุมากนี้เนี่ยมันไม่มีอาการเป็นแบบนี้ล่ะ ก็ต้องตอบว่าไอ้คนที่มีกรรมพันธุ์เป็นโรคไหลตายแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะตายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ มันก็เลยไม่มีเวลามันหลงเหลือพอให้เขาแก่ ส่วนถ้าคนไหนรอดมาได้เนี่ยตอนแก่ตอนเฒ่านะครับเขาก็จะไม่ได้ต้องใช้แรงงานอะไรเยอะแยะแบบตอนหนุ่มแล้วไง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ยินแบบนี้แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงก็ต้องหาทางป้องกันสุขภาพตัวเองไว้ด้วยนะ จะได้มาอยู่ฟังแอดเล่าเรื่องเป็นนานๆสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย